สวัสดีครับ ก็เดี๋ยว เราเปลี่ยนโหมดนิดนึงจากการลงทุนเป็นเรื่องของ AI นะครับ ก็ เดี๋ยวจะขออนุญาต แชร์ภาพสะท้อนนะครับในปี 2025 ว่า AI ตอนนี้มันอยู่ตรงไหนแล้วบ้างนะครับ แล้วก็ผลสำรวจที่ทาง AWS นะครับได้มีการทำร่วมกับ partner ของเรานะครับว่า คนไทยเราเนี่ยใช้ AI ไปถึงตรงไหน และยังมีจุดไหนที่เรายังสามารถทำเพิ่มเติมได้นะครับ ก็เดี๋ยวก่อนนะครับจะไปในหัวข้อครับ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ภาพปีที่แล้วนะครับ คุณแอนดรูอึงคุณแอนดรูอึงเนี่ยเป็น co-founder ของ Deep Learning.ai ใครเรียนพวก AI Deep Learning สมัยก่อนก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ ในปีที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของ AGI Artificial General Intelligence ที่ว่า AI ในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีความฉลาดเท่ามนุษย์ในทุกๆด้านนะครับ แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจตอนที่คุยกับคุณแอนดรูก็บอกว่า ปีหน้าก็คือเขาพูดปีที่แล้ว เมืองไทยเราเนี่ยจะได้ประโยชน์มาก ๆ เลยในการเอา Agentic AI เข้ามาใช้ นะครับซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยผมว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยที่มีใช้ AI อยู่แล้วเนี่ยทั้งในส่วนตัวเองในภาคบริษัทก็เริ่มเห็นอย่างลูกค้าของ AWS เนี่ยก็เริ่มมีการเอา Agentic AI เข้าไปใช้ทำในหลาย ๆ เรื่องไม่ว่าจะเป็นเพิ่ม productivity 50%ในองค์กร หรือแม้กระทั่งเอาไปช่วยลดค่าใช้จ่าย ในด้านต่าง ๆ นะครับ Stage ของตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้วบ้างนะครับของตัว AI นะครับก็คือเราอาจจะเริ่มจาก 3 ปีที่แล้วที่ ChatGPT ออกมา เราเห็นว่า AI เนี่ยเริ่มคุยกับมนุษย์ รู้เรื่องมากขึ้นนะครับ เราถามตอบเขารู้เรื่อง เราเริ่มเห็นคนเอา AI เข้ามาผูกใน workflow ในบริษัทมากขึ้นนะครับปีที่แล้วเราพูดถึง AI agent นะครับที่สามารถทำงานแทนมนุษย์ได้อ่านอีเมลตอบอีเมลนะครับแล้วก็แม้กระทั่งการที่ AI แต่ละตัวทำงานกัน เป็น Agentic AI นะครับหรือแม้กระทั่งว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราจะเริ่มเห็น Physical AI ขึ้นมา อย่างใน Amazon เนี่ยนะครับเรามีการทำโปรเจกต์ที่เรา deploy Physical AI เข้าไปใน Fulfillment Center เพื่อช่วยมนุษย์ในการทำงานต่างๆ ที่ว่าเป็นงานที่ robot สามารถแทนได้ เช่น คัดกรองสิ่งของต่างๆ หรือว่ายกของที่เป็นของหนักๆนะครับ ทีนี้องค์ประกอบของ Agentic AI เนี่ยนะครับมันจะเริ่มคล้ายๆ มนุษย์มากขึ้นนะครับมนุษย์เรามีส่วนที่เรียกว่า memory หรือหน่วยความจำก็จะมีความจำระยะสั้นนะครับใช่ว่าเราคุยกับเพื่อนเรายังจำบทสนทนานี้ได้ หรือว่าอีกสัปดาห์หนึ่งเราคุยกับเขาเราเรียกว่าพวก long term memory เรามีสิ่งที่เรียกว่า tool นะฮะ tool ก็คือเหมือนกับว่าเป็นแขนขาต่างๆ คล้ายๆมนุษย์ AI สามารถ คิดเลขได้ AI สามารถคำนวณตัวเลขได้ ถ้ามันจะมีอยู่ปัญหาหนึ่งที่เป็นโจ๊กมากเลยในปีที่แล้วเขาบอกว่า เมื่อเกิดขึ้นกลางปีที่แล้วก็บอกว่าแค่ให้นับตัว R ในคำว่า strawberry ใน AI ยังนับไม่ถูกเลย แต่ปัจจุบันเนี้ยสามารถทำได้ละนะครับเพราะเขาเริ่มมีเครื่องมือต่างๆ ที่สามารถทำได้มากกว่า การตอบคำถามแบบภาษา นะฮะ อีกอันหนึงก็คือเรื่องของ planning ก็คือถ้าเป็นมนุษย์ก็คือสมองส่วนหน้าแล้วเขาเริ่มมีความเข้าใจมากขึ้น เริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันไม่ถูกต้องแล้วก็แก้ปัญหาจนกว่างานสิ่งนั้นนะจะจบสามารถเรียงระดับความคิด และแต่ความต้องการยากๆเป็นความต้องการง่ายๆได้นะครับหรือพวก task decomposition ต่างๆ และสุดท้าย action action เนี่ยก็เหมือนเป็นถ้าเปรียบเทียบเป็นกายภาพมนุษย์ก็คือเป็นพวกกล้าม muscle ต่างๆ ที่ AI สามารถทำงานบางอย่างแทนมนุษย์ได้นะครับ อย่างใน Amazon เนี่ยนะครับเรามองว่า สิ่งที่เราเอา AI เข้ามาใช้เนี่ยเพื่อในเพิ่มเรื่องของ efficiency ทำให้ประสบการณ์ของลูกค้าดีขึ้น ผมยกตัวอย่างง่ายๆ อันหนึง ถ้าใครเคยซื้อของใน amazon.com เนี่ยนะครับ ปัญหาใน amazon.com คือของมันเยอะมาก แล้วลูกค้าก็จะบอกว่าเออคุณช่วยทำยังไงให้ผมสามารถหาของคุณได้ไว เปรียบเทียบตัดสินใจได้ไวได้ไหมนะครับเราก็มีตั้งแต่การที่เราสามารถที่จะ search นะครับเราบอกว่าเรา search เป็นภาษามนุษย์ AI เริ่มเข้าใจเรา เราสามารถเปรียบเทียบสินค้าต่างๆ ได้ หรือแม้กระทั่งปัจจุบันล่าสุดเนี่ยบางทีเรามีการดูของเยอะๆ ของมันเยอะเนี่ยเราอาจจะตัดสินใจไม่ได้ เราจะมีฟีเจอร์อันหนึ่งเรียกว่า Help Me Decide ก็คือช่วยเลือกแทนฉันหน่อยจากประวัติ ของเราหรือว่าอะไรแบบนี้ บางที AI รู้จักเรามากกว่า เรารู้จักตัวเองด้วยซ้ำนะครับหรือแม้กระทั่งพวก Amazon App ที่เป็นอีกหนึ่ง business หนึ่งที่เราช่วยคนที่เอาของขึ้นไปขายทำให้เขาสามารถทำตัว AI และใช้ AI ในการสร้างสินค้าต่างๆทำ generate วิดีโอและ image ต่างๆ ขึ้นมาได้ นะครับ เคสหนึ่งที่เป็นเคสคลาสสิกมากครับ หนึ่งในเคสที่เขาเอามา transform ใน amazon.com เราแล้วก็คือว่า ในระบบ IT สารสนเทศเนี่ยจะมีระบบเยอะมาก อย่างใน Amazon เนี่ยเรามีทั้ง Amazon Prime AWS ที่เป็น Cloud Computing เราจะมีแอปพลิเคชันเป็นหมื่นแอปพลิเคชันเลย และแอปพลิเคชันเหล่านี้รันอยู่บนเวอร์ชันที่เก่ามาก โจทย์หนึ่งที่ถูกโยนขึ้นมาคือเราจะอัปเกรดเวอร์ชันของภาษา Java ยังไง จากเวอร์ชันเก่าเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ Java เป็น programming language อันหนึ่งนะครับสมมติใครไม่อยู่ใน IT เรามีการคุยกับ Software Engineer ของเรานะครับ แล้วเขาบอกว่าถ้าจะทำทั้งหมดจากหมื่นแอปพลิเคชันเป็นเวอร์ชันใหม่เนี่ยอาจจะใช้เวลา 4,500 ปีนะครับ ซึ่งมองว่าเป็น มันน่าจะทำไม่เสร็จแน่นอน ถ้าเราไม่มี AI เข้ามานะครับ ดังนั้นเราก็เลยดีไซน์และพัฒนา AI ขึ้นมาตัวหนึ่งทำเฉพาะเรื่องนี้เลยก็คือการอัปเกรด Java จากเวอร์ชันเก่าเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับจาก man-day ตรงเนี้ยจาก 4,500 ปีเนี่ยจบภายใน 6 เดือนนะครับ อันเนี้ยเหมือนเป็น productivity แต่ไอ้ productivity ที่เราได้มาในระยะ 6 เดือนเนี่ยพอโปรแกรมมันถูกเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนไปใช้ฮาร์ดแวร์ที่เป็นเวอร์ชันใหม่ได้ ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ที่สดใหม่มากขึ้นทำให้เราสามารถลดสัดส่วนของเครื่อง หรือว่า sizing ของ IT ลงไปได้ ประหยัดเงินไปได้ 260 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์ อันนี้ก็คือเป็น ROE กับ ROI รวมกันอยู่ในเรื่องเดียวกันนะครับ ขยับมาใกล้เราหน่อยนะครับอย่าง Grab ทุกคนรู้จัก Grab อยู่แล้วนะฮะ Grab จะมีแอปอยู่ 2 ประเภท อย่างเราใช้ Grab ในการสั่งอาหารใช่ไหมครับ แต่ถ้าใครเปิดร้านอาหารเนี่ยจะมี Grab แอปอยู่ตัวหนึ่งเรียกว่า Grab Merchants นะครับ Grab เนี่ยรับ transaction อยู่ประมาณ 44 ล้านนะครับต่อเดือนนะครับก็ support ทั้งไทยแล้วก็ใน Southeast Asia นะครับ เขาต้องการให้นะครับ business owner นะครับไม่ว่าจะเป็นเล็กกลางใหญ่เนี่ยสามารถเข้าถึงบริการของการตอบคำถามของ Grab ที่เป็น Business Consult ได้นะครับ ปัญหาก็คือว่า ร้านค้าเล็กๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาในการเข้าถึงนะครับแต่ร้านค้าใหญ่ๆอาจจะเข้าถึงได้ง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นบริการในการ recommend ว่าสินค้า แบบไหนควรถ่ายรูปแบบไหน หรือว่าโปรโมชั่นแบบไหนที่ทำแล้วจะ boost ยอดขายให้กับ ร้านค้าของเรานะครับดังนั้นสิ่งที่ Grab ทำก็คือเขา implement ตัว Grab Merchants นะครับคือเป็นบอท 24/7 ที่เป็น Agentic AI นะครับดังนั้นเนี่ยปัญหาที่เขาเคยเจอที่เป็น negative feedback ของร้านค้าต่างๆนะครับเขาสามารถแก้ปัญหานะครับภายใน 6%ที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ Channel ต่างๆ ที่เมื่อก่อนเคยเป็นมนุษย์เนี่ย 100%เนี่ยตอนนี้ 88%ถูก transfer ไปให้ AI เป็นคนตอบแล้วนะครับแล้วก็ sentiment ของ ร้านค้าต่างๆ ดีขึ้น 25%นะครับ กลับมาบ้านเรา นะครับ อันนี้เราทำร่วมกับ Strand Partner นะครับเป็นผลสำรวจนะครับ ที่ว่า AI ในเมืองไทยตอนนี้ไปถึงไหนแล้วบ้างนะครับเป็นตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับเราบอกว่า ทุกๆ 3 นาทีเนี่ยจะมี 1 บริษัทเนี่ยเริ่มใช้ AI นะฮะถ้าเทียบกับอัตราการเติบโตจากปีที่แล้ว ปีที่แล้วอยู่ที่ 27%ปีนี้ 32% นะครับแล้ว use case ที่องค์กรไทยไม่ว่าจะเป็น SME ส่วนตัวแล้วก็องค์กรใหญ่ๆ ได้ประโยชน์ไปเนี่ยก็คือเรื่องของ productivity มีบาง business บอกว่าเริ่ม เข้ามามีส่วนช่วยในการทำเรื่องของ indirect revenue นะครับแล้วก็ profit ต่างๆ ในการช่วยลด cost นะครับ อันนี้ในเชิงของปริมาณนะครับ ทีนี้อีกอันหนึ่งในเชิงคุณภาพเนี่ย เราบอกว่า use case หลักๆเนี่ยยังไม่ถูก leverage ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เราบอกว่า 72%ยังอยู่ในช่วง stage ของการ explore ที่เป็น use case ง่ายๆนะครับอย่างเช่นทำพวกแชทบอทต่างๆ หรือว่าเอา AI เข้าไปช่วยตอบและสรุป ให้กับของเรานะครับ มีแค่ประมาณ 18%เองเริ่มเอาเข้าไปในภาพของบูรณาการหรือ integrate เข้าไปในกับลักษณะของ business unit หรือในบริษัทของเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง วางแผนการเงิน หรือว่าในเชิงของ Sales และ Marketing และ Customer Service นะครับแล้วก็มี 10%เท่านั้นนะครับในองค์กรในไทยที่ตอนนี้ที่เริ่มทำเอาเป็น AI เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง pillar ในการได้เรื่องของ business model ใหม่ๆ แล้วก็ทำในเรื่องของ product กับ service นะครับดังนั้นเราจะเห็นได้ว่ามันยังมี opportunity อีกเยอะมากนะครับซึ่งคนไทยเราเก่งอยู่แล้วในเรื่องของการ adopt เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเราสามารถที่อย่างนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่เราจะมองว่าเราจะขยับ 72%ตรงนี้ไปสู่ในเรื่องของ integration กับ transform ยังไงนะครับ อีกอันหนึ่งที่เราค้นพบก็คืออุปสรรคสำคัญ 3 เรื่องใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ skill gap ที่ ผู้ประกอบการก็จะมองว่ายังมี skill ไม่เพียงพอหรือแม้กระทั่ง 34% ของพนักงานเท่านั้นที่มีโอกาสได้ train เรื่องของ AI ในปีที่ผ่านมานะครับ หรืออันที่ 2 ก็คือในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ บางครั้งเนี่ยการใช้ AI ในช่วง phase แรก ๆ หรือเราเรียกว่า POC Proof of Concept เนี่ย ค่าใช้จ่ายมันยังไม่เยอะมาก แต่ถ้าวันหนึ่งที่เราต้องขยายออกไปในภาคขององค์กร ภาคแผนกหรือแม้กระทั่งเอาไปให้ลูกค้าเราใช้เนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคิดตามโทเค็นหรืออะไรพวกนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่หลาย ๆ องค์กรยังกังวลกันอยู่ แล้วก็สุดท้ายในเรื่องของกฎบังคับข้อใช้จ่ายกฎบังคับต่างๆ หรือพวกกฎหมายต่างๆ ที่หลาย ๆ องค์กรเนี่ยก็ยังลังเลอยู่ว่ากฎกำกับการใช้งาน AI ในอนาคตจะเป็นยังไงบ้าง ก็เลยทำให้ use case ต่างๆ ยังไม่ได้ advance มากนักนะครับ หนึ่งในภารกิจหนึ่งของ AWS เนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราก็มีทำงานร่วมกับ partner นะครับ เรามี การ train นะครับเตรียมบุคลากรนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ปี 2017 ในการ train และ reskill upskill เนี่ยที่เกี่ยวกับ Cloud Computing และ AI ตอนนี้มากกว่าแสนกว่าคนละนะครับผ่านโปรแกรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ AWS Academy เรื่องของ Restart หรือว่า Skill Builder นะครับแล้วก็ปีที่แล้วนะครับล่าสุดเรามีโปรแกรมที่เราเรียกว่า Tech Alliance นะครับเป็นโปรแกรมที่ Initiative ในเมืองไทยขึ้นมานะครับ Bitkub ก็เป็นหนึ่งใน partner ของเราที่เข้ามาร่วมจอยตั้งแต่โปรแกรมนี้เริ่มเปิดปีที่แล้ว หลักการก็คือว่าเรา address ปัญหาของ gap ที่จะเป็น skill ที่เราเตรียม digital workforce ในอนาคตนะครับให้ทั้งผู้ประกอบการภาครัฐ แล้วก็ มหาลัยเนี่ยสามารถที่จะ reskill แล้วก็เตรียมเรื่องของ skill ให้เตรียมพร้อมความต้องการของตลาดในอนาคตนะครับ ทีนี้ก่อนหมดเวลานะครับ 15 นาทีนะครับ อันหนึงที่เป็น key takeaway นะครับของ วันนี้ก็คือว่าจริงๆแล้ว AI วันนี้มันเป็นตัวเร่งแล้วล่ะนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมว่าในภาคของ คนที่เราเป็น ส่วนตัวหรือบุคคลเนี่ยเราเริ่มเห็น use case แล้วแต่ถ้าการที่นำไปปรับใช้ในภาคองค์กรเนี่ยนะครับอยากให้แต่ละคนลองคิดดูครับว่า ปัญหาไหนที่เราอยากจะแก้ และคิดว่าน่าจะ impact กับเราในการทำงานนะครับในภาคแผนกแล้วก็ภาคองค์กรนะครับประมาณ 3 เคส และอันที่2เนี่ย data ในองค์กรนะครับคือในอนาคตอะ AI agent หรือโมเดลมันจะเข้าถึงได้ทุกๆคนแล้วดังนั้น Data ในองค์กรหรือข้อมูลของเราเนี่ยจะเป็นเหมือนท่าไม้ตายแล้วนะครับที่เราจะต้องคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยนะครับเรื่องของ AI governance เพราะว่าเราคงไม่อยากให้ AI ที่เราสร้างขึ้นมาหรือเราใช้เนี่ยตอบอะไรที่ ไปเกี่ยวกับคู่แข่งหรือข้อมูล leak ออกไปนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับเรื่องของ mindset ในการทำเรื่องของ transformation นะเวลาเราพูดถึง AI เนี่ยอันนี้มันไม่ใช่เรื่องของ IT แล้วมันเป็นเรื่องของทุกคนในองค์กรนะครับผมยกตัวอย่างอย่างใน AWS เนี่ยนะครับมีการ drive ลงมาตั้งแต่ CEO level ลงมาเลย แล้วก็ลงมาที่ทุกแผนกนะครับให้แต่ละคนทำ use case ขึ้นมา1เคสในการแก้ปัญหานะครับหรือแม้กระทั่งการจัดข้างในก็เป็นเรื่องของ global hackathon ภายในนะครับในบริษัท ดังนั้นการ drive เนี่ยต้อง drive ทุกภาคส่วนนะครับซึ่งสามารถที่จะขยับจากการที่เราแค่ explore AI เป็นส่วนการ integration แล้วก็เรื่องของ transformation นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ สำหรับผู้เข้าร่วมงาน Bitkub Summit นะครับอันนี้ก็เป็น QR code นะครับสามารถสแกนไว้ได้นะครับ อันนึงที่เป็นภารกิจของ AWS คือเราต้องการที่จะช่วยนะครับคนในเมืองไทยเนี่ย up skill re skill ให้เป็น digital ready นะครับทั้ง cloud และ AI QR code เนี่ยถ้าสแกนแล้วสมัครนะครับเราสามารถ access คอร์สที่เป็นออนไลน์คอร์สแบบฟรีนะครับที่เป็น cloud และ AI นะครับได้เลยแล้วก็มี Agentic AI ให้ใช้ด้วยเป็น free tier เบื้องต้นนะครับแล้วก็ใครเป็นผู้บริหารนะครับเรามีเรื่องของ Executive Guide ที่เป็น Lesson Learned Worldwide ที่เราได้เรียนรู้จากลูกค้าหลาย ๆ ที่สามารถ เข้าไปดูได้เพื่อที่จะดูว่าในลักษณะของการ shape เรื่องของ AI strategy ในองค์กรของเรานะครับจาก global view ลงมาเราควร shape ไปทางไหนนะครับ ขอบคุณครับ ครับ